สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า RacingX นั่นเองนะผู้ชมครับเป็นเกมมือถือแข่งรถอีกแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับน่ายังอยู่ในช่วง test อยู่นั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นกันดูนะนี่ครับบรรยากาศในเกมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปแบบการเล่นจะเป็นแบบไหนนะแต่รู้สึกว่าตัวกราฟิกมันคุ้นหูคุ้นตามากเลยนะผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะเกมนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ยังเป็นแค่ตัว cutscene นะครับเรายังไม่ได้บังคับจริงๆนะ ภาพกราฟิกก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวต้องลองดูตอนเล่นจริงๆนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหน มีแบบเอ้า มัน skill รถหรือว่าอะไรวะ <laughs> ดูมันเวอร์วังตอนที่แบบเริ่มต้นนะครับนะมันข้ามไม่ได้ด้วยเนี่ยผมอยากกดข้ามตรงนี้มากเลยแต่ไม่สามารถข้ามได้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่เราจะได้แข่งจริงๆแล้วนะครับมาที่สนามแล้ว เมื่อกี้มันกระโดดมาเป็นคันสีแดงนะแต่ทำไมตอนแข่งมันเป็นอีกคันหนึ่งวะ โอเค เลี้ยวแนะนำแค่การเลี้ยวเฉยๆนะ โอเค ชิวๆครับสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีไนโตมาแล้วนะครับ นี่ครับมี speed แบบนี้ด้วยนะครับใช้ ultimate นะ เฮ้ยกราฟิกก็โอเคนะมันเหมือนเกมของค่าย NetEase อ่ะผมจำชื่อเกมไม่ได้แล้ว NetEase มันเปิดเกมแข่งรถหลายเกมมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งมาครับมาเริ่มกันเลย ชึบ 3 2 1 ครับสตาร์ท สตาร์ทสักทีลูกพี่ มันสว่างไปนะ สว่างไป ไปแล้วไปแล้ว โอเค ยาวไปยาวไป นี่แน่ แซงเป็นทุ่งเลยนะครับ ขับชิวๆครับสไตล์นี้นะเหมือนพวก Asphalt 9 หรืออะไรแบบนี้แหละ พังแบบ ไปแล้วไปแล้วแต่กราฟิกสู้พวก Asphalt 9 หรือเกมของ NetEase ไม่ได้นะครับนะอันนี้มันก็สวยประมาณนึงนะแต่ผมว่ามันได้ประมาณสัก6ประมาณ6 ถึง 7นะครับของค่าย NetEase นะตัวกราฟิกนะครับยังเทียบเท่าไม่ได้นะในความรู้สึกส่วนตัวนะจากที่ได้ลองเล่นทั้ง2เกมนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองมาดูการแข่งขันอีกสักรอบนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในเกมเพิ่มเติมนั่นเองคุณผู้ชมครับ แต่พอมาเล่นสนามแบบนี้รู้สึกว่าที่เราเคยเล่นก่อนหน้านี้รู้สึกว่าภาพมันจะสวยกว่านี้นะ หรือว่าคิดไปเอง แต่ขับง่ายจริงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยขนาดผมเล่นเกมแข่งรถไม่เก่งนะครับผมยังชิวๆเลยอ่ะพูดปุ๊บหลุดปั๊บเลย โอเค ปึ๊บ นี่ครับ ชิวๆไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับจบแบบสวยงามนะก็จะเป็นการเล่นประมาณนี้นะครับการแข่งเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูพวกโหมดการเล่นภายในเกมกันนะครับโหมดการเล่นหลักๆภายในเกมนะครับจะมี ตรงกลางนะครับด้านล่างนะครับดูชื่อโหมดด้านซ้ายบนได้เลยนะครับนะ อันนี้จะเป็นโหมดการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือเราเล่นไปเรื่อยนะ1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5ด่าน6นะครับแล้วก็มันจะมีการปลดล็อกในส่วนของตัวรถเพิ่มเติมหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับในโหมดเนื้อเรื่องตรงนี้นะแนะนำให้มาเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีด้านขวาล่างนะครับที่เป็น Start Game นะครับมันจะรวมโหมดการเล่นนั่นเองคุณผู้ชมครับนี่จะรวมแบบนี้นะ อย่างเช่นอันแรกก็จะเป็นแมตช์นะครับอันนี้ปลดล็อกที่เลเวล10นะ อันนี้ก็เป็น rank นะครับมันสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นโซโล่นะครับหรือว่าเล่นทีมนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะก็คือตัวทีมอ่ะมันจะปลดล็อกที่เลเวล14นะครับแต่ตอนนี้ปลดล็อกแค่ solo mode นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก custom game นะครับตัวเนี้ยตัว custom อะครับมันสามารถทำการสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ school นะครับตัวนี้ไม่เปิดนะน่าจะโรงเรียนสอนขับรถนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพวกรถต่างๆกันบ้างดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง มีจดหมายนะครับจะรับจดหมายก่อน ไม่มีของไม่มีอะไรเลยมาอันแรกนะครับซ้ายล่างนะซ้ายล่างอันแรกนะครับ ก็คือจะเป็นพวกรถต่างๆนะครับ รถในเกมนี้นะครับมันจะแบ่งเป็นประเภทด้วยนะครับในส่วนของตัวเนี้ยเนี่ยเห็นปะเหมือนเกมค่ายไหนนี้เลยที่แบ่งรถเป็นประเภทแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีสาย support นะครับก็คือตัวรถนะครับมันจะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะเดี๋ยวลองดูรถนะครับที่อยู่ในเกมนี้ นี่ นี่ คันนี้สวยนะ แล้วก็มีพวก status ให้ดูนะครับเบื้องต้นนะว่าเวลาที่ใช้ skill มันจะเป็นทักษะประมาณไหน นี่ประมาณนี้ที่เราสามารถกดดูได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมี modify นะครับที่ level 5นะครับเราสามารถปรับแต่งรถได้นะครับตัว rank นะครับตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีกราฟต่างๆแล้วก็ อันนี้นะครับที่เป็นตัวนี้ก็เป็นโหมดการเล่นที่เราเข้าไปเล่นแข่งในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกการแต่งตัวตัวละครของเราอะไรแบบนี้ที่เราสามารถปรับแต่งได้นะครับแต่จริงๆผมว่าไม่ต้องไปแต่งหรอกตัวละครนะ เดี๋ยวลองไปเล่น rank สักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับนะ rank solo สักรอบหนึ่ง มาแล้วนะครับวันนี้เราจะเล่นในส่วนของแรงนั่นเองท่านผู้ชมครับก็จับคู่ค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างเร็วค่อนข้างเร็ว ฟึบมา สนามแบบไหนเนี่ย ออกตัวไปแล้ว แต่เสียงรถไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะส่วนตัว ไปแล้ว ชนไปหน่อย อัดไปแล้วนำเป็นทุ่งเลยท่านผู้ชม นำเป็นทุ่งเลยฟึบไปแล้วลอยลอย จริงๆมีทางลัดนะ แต่เราเข้าไม่ทันอ่ะไอทางลัดแรกอ่ะถ้ามีคนเข้านี่แซงเลยนะ เนี่ยทางลัดตรงเนี้ย ตาต้องไวด้วยนะ ออกแค่นี้ก็แบบ จะไม่ไหวแล้วไม่ <laughs> หมายถึงว่า <laughs> ขนาดมองแค่ทางปกติผมก็ตาลายแล้วนะ โอเคนี่ครับหลุดโค้งอีกแล้ว ชืบ ปึ๊บ เอายิงหนีก่อน ใช้ skill หนีไปก่อน หนีไปก่อนเอาเฮ้ยรีบไปไหนลูกพี่ เข้าโค้งแบบรีบเกินไปนะ ชึบ โอเคไปเลย นี่ครับการจังหวะได้นำเป็นทุ่งเลยนะ อันนี้เราเล่นน่าจะเป็นบอทนะครับเล้งมันยังต่ำอยู่อะ ไอ้ตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่นี่ แหมกว่าจะเจอนะครับ แล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าทางลัดรู้สึกขับ ได้แย่มากนี่ครับแล้วก็ หลุดไปเลยนะเนี่ย หลุดไปเลย โอ้ my god จะโดนแซงไหมเนี่ย จะโดนแซงไหมเนี่ย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ไปยาวไปนะครับเข้าเส้นชัยแล้วเนี่ยก็ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้แล้วกันเนาะใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ